ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เจอกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะก็เป็นการ วิเคราะห์แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันพุธที่ สิบเนาะวันที่สิบเมษายนหกเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันจันทร์ที่ ที่แปดเมษายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ ยังมาเหมือนเดิมเนาะ รู้สึกว่าจะเข้า เข้าล่างเนาะ เข้า เก้าห้านะครับ เข้าล่างเก้าห้านะครับแต่ว่า กลุ่มกลุ่มตัวเลขที่เข้าเนาะ จะเป็น กลุ่มเลขกำลังวันเนาะ ซึ่งใน ในตารางเนาะมีทั้ง ห้าทั้งเก้า สี่ก็มีนะครับ ท่านที่มองแล้วก็วิเคราะห์หรือว่าจับชุดเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะได้ สามตัวซะด้วยซ้ำนะครับ ส่วนเลขเด่นที่ลุงวางก็ได้สี่เนาะ เข้าสี่นะครับ ก็ถือว่า หลายท่านเนาะอาจจะโชคดีกันไปนะครับก็ ขอแสดงความยินดีด้วยกันละกันนะครับ ส่วนนะครับงวดวัน วันพุธเนาะ วันพุธที่สิบเมษายนนี้นะครับ ลักษณะของสูตรหรือว่ากลุ่มตัวเลขจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ สิบ เมษายน หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ เอาสูตร ที่เคยใช้เนาะสูตรเดิมๆนะครับก็คือ การเทียบกันระหว่าง เหมือนกันสองตัวนะครับกับ เลขกำลังวันนะครับซึ่งก็ งวดที่ผ่านมานะก็ยังเดินดีอยู่นะครับก็เข้า มา สามสี่ งวดติดแล้วนะครับก็ อันดับแรกเนาะก็จะเอา ผลลัพธ์ สูตรเหมือนกันสองตัวมาให้ ได้รับชมกันก่อนเนาะเพื่อที่จะเอาไปเทียบกับเลขกำลังวันนะครับ ผลลัพธ์เนาะในงวดวันที่สิบ เมษายนนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ได้หกนะครับ แถวที่สอง ได้หนึ่งเนาะแล้วก็แถวที่สาม ได้ศูนย์ แล้วก็แถวที่สี่ ได้หกเช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์เนาะไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ตัวนี้หกเนาะหกฝั่งนี้ก็เป็นเจ็ด ฝั่งนี้เป็นห้านะ แถวต่อมาหนึ่งหนึ่งแล้วก็สอง ฝั่งนี้เป็นศูนย์นะ อ่าตัวนี้ศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่ง ฝั่งนี้เป็นเป็นเก้าเนาะ ส่วนแถวที่สี่ ก็เหมือนกับแถวที่หนึ่งเนาะอ่าได้เจ็ด แล้วก็ได้ห้าเนาะ อ่า นี่ก็เป็น กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ ฝั่งที่เหมือนกันสองตัวนะครับ ส่วนเลขกำลังวันนะครับ การลง ในตารางเนาะแถวข้างบนเนี่ย จะลง ตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดเนาะก็คือได้คะแนน คะแนนเยอะกว่าเพื่อนนะครับงวดนี้ก็จะมี ตัวเลขอยู่สามตัวนะครับก็คือ สองเนาะ สองแปด แล้วก็หนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็รองลงมาเนาะก็จะมีอยู่สี่ตัวนะครับ จะให้เป็นรองนะครับก็คือสามเนาะสาม สามเก้า ศูนย์เนาะแล้วก็เจ็ดนะครับอ่านี่คือ ฝั่งเลขกำลังวันนะครับ อ่า ในสองตารางนี้นะครับก็มีตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ อ่าอยู่ ประมาณ สี่ห้าตัวนะครับก็จะมีศูนย์เนาะ ศูนย์นี่มีนะครับแล้วก็หนึ่งนะครับหนึ่ง มีสองอ่า เจ็ดเนาะเจ็ดก็มีนะครับอ่า ก็มีกลุ่มที่เหมือนกันอยู่นะครับก็จะได้เลขเด่นนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลงเลขเด่นให้ดู เด่นเนาะเด่นงวดนี้ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่ง มีสอง มีเจ็ดนะแล้วก็แปดนะครับ อ่าทีนี้ก็ลองมา จับชุดดูนะครับ ชุดสองตัวเนาะ ก็จะเริ่มจาก ตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม สอง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด แปด สอง แล้วก็แปด เก้าเนาะ อ่า ส่วนสามตัวนะครับ ก็จะให้ ห้าคู่เท่าเดิมเนาะ เป็นทางเลือกนะครับให้ได้เรา ได้พิจารณาตัดสินใจนะครับก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม แปด สอง แล้วก็ แปด หก เจ็ดเนาะอ่า นี่ก็เป็น กลุ่มตัวเลขนะครับที่ได้จากการ วิเคราะห์นะครับ จากตารางสองตารางนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะผลลัพธ์ เลขกำลังวัน แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับจุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ลักษณะเนาะ ลักษณะของกลุ่มตัวเลขนะครับในตารางทั้งสองตารางเนาะ ก็มีความเหมือนกันเนาะหมายถึงตัวตัวเลขเนาะก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวเนาะที่เหมือนกัน แบบทั้งสองตารางเนาะแต่ตัวที่ไม่เหมือนเนาะ ตัวที่ไม่เหมือนเนี่ย ก็จะมาแทรกเนาะจากการสังเกตเนาะ ตัวที่เข้าก็อาจจะมีสัก สองตัวนะแล้วก็จะมีอีกตัวที่ไม่ไม่เหมือนเนี่ยมาแทรกตัวอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็พยายามสังเกตมาหลายงวดแล้วเนาะก็เลย ลักษณะการวางก็อาจจะ
มีตัวที่ไม่เหมือนแทรกกันไปด้วยนะครับ ก็ ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะ ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ